สวัสดีค่ะตุ้ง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 สวัสดีวันศุกร์นะคะ ก็ตอนนี้ก็เช้าตรู่นะคะเพิ่ง อาบน้ำแต่งหน้าทำตัวอะไรเสร็จ เดี๋ยวสักพักก็จะต้องออกไปทำงาน แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะ ก็มาเจอพี่พิมในชุดแบบว่า relax relax นะคะ ตอนนี้กำลังจะทานข้าวมาทานข้าวเช้าด้วยกันไหมคะ TJ Friday ค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ Love you เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ มาดูอาหารมื้อเช้าพี่พิมพ์นะคะ ก็เป็นอาหารที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ ที่เป็นต้มผักกาดดองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพะแนงที่เหลือจากวันนั้นนะคะ แต่มันก็ยังไม่นานค่ะ มันยังทานได้ค่ะ ยังไม่เสียค่ะ อุ๊บติดมาแล้ว แล้วก็ข้าวสวยนิดๆหน่อยๆ พร้อมกับน้ำส้มนางเอกนางเอกนะคะ ขอตัวไปทานก่อนค่ะ ช่วงเม้าท์มอยซอยหยวกนะคะ วันนี้เราก็จะมานั่งทานไปกินไปแล้วก็เมาไป ของก็ตอนนี้ดูคุณชายรณพีไปด้วยนะคะ ชีกำลังโดนมัดไว้เลยค่ะ คุณชายไปช่วยสุดพลังค่ะ นี่ก็ทานโทษนะคะ ขอทานไปด้วยแล้วกันนะเช้านี้ กลมกล่อมมาก ก็ของสำหรับพี่มือพี่พิมก็พักแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวว่างๆพรุ่งนี้หรืออะไรยังไง ถ้าส่งวันนี้มันก็ยังไปติดอยู่ไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะส่งวันนี้หรือวันพรุ่งนี้แล้วแต่ว่าจะว่างไหมตะกี้จะไปแล้วก็กลัวกลับมาแล้วไปทำงานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจกับพี่มืดนะคะ ก็มีคนหลายๆคนก็ส่งของอะไรต้องการรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยพี่พิมพ์ก็ให้เขาแอดไลน์พี่พิมพ์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะส่งเข้าไป อยากเขาจะใครอยากส่งไปก็ส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พิมพ์ก็ให้ที่อยู่ไปแล้วนะคะ อีกเรื่องนึง คือว่า คลิปที่พี่พิมพ์พูดเรื่องหลังผ่าตัดนะคะ มันไม่ถึง 2,000 เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ มาได้ 1,800 กว่า พี่พิมพ์คงจะไม่ทำคลิป before and after ของพี่พิมพ์นะคะ ก็ มันไม่ได้ตามสัญญาเนาะ ตามที่เราตกลงกันไว้ที่หลังเที่ยงคืนใช่ไหมคะ เที่ยงคืนของวันพฤหัสก็คือผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ ไม่ต้องสนใจนะคะ พี่พิมพ์เคี้ยวข้าวไวมากค่ะ กลืนเลยค่ะ เป็นคนทานข้าวอย่างนี้จริงๆค่ะ 30 กว่าปีแล้วค่ะ อย่าไปซีเรียสกับมันค่ะ นั่นแหละ แล้วก็วันนี้วันศุกร์ ไปเที่ยวไหนกันเอ่ย ขับรถขับรางก็ระมัดระวังนะคะ เมาไม่ขับนะคะ แท็กซี่เรียกกลับได้ พรุ่งนี้เช้าไปเอารถได้นะคะ ต้องปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวนี้ เมื่อคืนฝนตกหนักมากค่ะ ไม่รู้มี นอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ เพราะฝนมันตกแล้วฟ้ามันร้องดังมากค่ะ แล้วหมาก็แบบว่าทั้งหมาทั้งแมวเขาตุ๊กตักตุ๊กตักแบบว่า เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ ขอตัวไปทานข้าวแล้วก็ไปดูนี่ก่อนนะคะ ยังไงใครจะไปเที่ยวอะไรยังไงก็ ขอให้สนุกนะคะ ตาเป็นไงวันนี้ตาแต่งตาสวยไหมโอ้โหอายไลเนอร์ยาวไปถึงไหนค่ะวันศุกร์ นี่งานกลางวันนะคะแต่โหถ้าทำ ไปเที่ยวแล้วค่ะก็คงแบบว่า เป็นคนไม่ชอบใส่ขนตาปลอมจริงๆนะ ขอบคุณที่มีคนบอกว่าจะส่งของมาให้นะขอบคุณมากค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคนะคะ ก็ ขอตัวไปทานข้าวแล้วก็ give you a big kiss Good night นะคะ คนที่อยู่บ้านก็นอนหลับฝันดี คนที่จะไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวอย่างระมัดระวัง คนที่จะท่องอินเทอร์เน็ต ก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่า อินเทอร์เน็ตจะทำให้คุณ เคลิบเคลิ้มไปกับมันค่ะ กับใครบางคนนะคะ ให้ค่ะ บ๊ายบาย love you แบลไหม ตอบก่อน แบลไม่แบล เพราะว่ามึงแบลไม่รอดไงคะ KAREN PEEM หลังได้แต่เซ็กซี่ เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเออกูเป็นบ้าไปแล้วล่ะแค่นี้แหละ เห็นไหมนี่ค่ะเขาเรียกว่าอาการเออค่ะ หลังการผ่าตัดแปลงเพศค่ะ บ๊ายบาย